สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ มาเบิ่งรถเกี่ยวนำกันพี่น้องมื้อนี้ คูโบต้า DC 108X ครับ ทีมงานเสี่ยหลิว ทีมงานทางบ้านดอนแก้วตำบลบึงงามทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เกี่ยวข้าวนาปรังพี่น้อง โอ้ เข่ากะงามพี่น้องเอ้ยเข่ากะงาม ห่วงบักใหญ่เลยห่วงเขา กิโลเท่าไหร่บุญปะ โอ้ย บ่ ประมาณ ช่วงนี้เขาราคาอยากต่ำอยู่พี่น้องสำหรับข้าวนาปรังนะครับ เป็นว่าประมาณ5 บาทนะครับ กิโลละ5 บาทพี่น้องเอ้ยข้าวนาปรังก็ได้ โอ้ ราคาผสมเห็ดเมื่อยเห็ดลาเนาะครับเนาะ แต่ก็สู้กันไปคือเก่าละชาวนาพี่น้อง เอาอยู่ครับทีมงานเสี่ยหลิวครับคูโบต้า DC 108X 108พลังมาครับ 3,769 ซีซี สี่สูบ Direct Injection เทอร์โบ ปากเกี้ยวเดิมๆครับ2 เมตร 76 เซน สำหรับปากเกี้ยวเพิ่นครับ โอ้ นี่ตู้แอร์ เย็นเชียบพี่น้องเย็นเชียบ VIP โอ้ฟังนี่ก็ เกี่ยวคือกันมั้งนี่ฟังนี่นะครับ นี่เขางามเด้พี่น้อง คุณน่ะ นี่ก็ได้เกี่ยวคือกันครับนี่สำหรับพื้นที่ รวมแล้วก็น่าจะ อยู่ประมาณ5 ไร่หรือ4 ไร่4 ไร่กว่าๆนะครับ ครับเป็นตมแน่ครับ เป็นตมแน่พี่น้องนี่ อย่างนี้ขี้ตมอยู่นี่ โอ้ลุยตมกันนะ ลุยได้บ่ทางนี้เอาได้อยู่พี่น้องไปได้อยู่เอา ลงลุยได้อยู่พี่น้องลงลุยได้ผมมีตมครับผมมีตม โอ้ยเขางามพี่น้องเขางาม เอา เรียนไทยพี่น้องในเบิ้งได้ชมกัน ใกล้ๆนะครับ บางเทื่อผ้าบาดจะเต้นเนี่ย บ่ว่ากันนะครับ รถดำเพิ่นกะอยู่ทั้งเครื่องคุณพี่น้อง รถ ล็อกกี้ รถเสียเอก หรือว่าผู้บ่าวเอก ใบแท็ก60 เซนนะครับสำหรับใบแท็ก ใส่รูเลอร์รองรับน้ำหนัก6-7 ลูกนะครับ แคเรีย2ตัว นี่ ขนาดอุ้มก็น่าจะอยู่ประมาณ ตัน 7 ตัน 8 พุ่นละพี่น้อง น่าจะเต็มอุ้มแล้วมั้งนี่นะครับเต็มอุ้มแล้วมั้ง เอาขึ้นแล้วครับ ไปเบิ้งหุ่นคนเท ใส่พี่ล็อกนะครับ โอ้ทางมันสั้นเด้พี่น้อง คันเดียวเต็มอุ้มนี่ ก็อันตรายครับย่านขึ้นก็ได้ โอ้ โอ้ขาลอยเลยผมก็ได้ ไปพี่น้อง โอ้ เอา บ่แม่นรถเสียเอกตัวนี้คนละคัน เอาล็อกกี้คือกันพี่น้อง แฝดซี่ พี่ล็อก195ครับ โอ้ อากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ร้อนคักร้อนคัก เอา เปิดเขาแล้วครับ ทีมงานสับศิริพงษ์พี่น้องเสี่ยหลิวนะครับ นี่ปากเกี่ยว เกี่ยวดันเดิมครับ เดิม ใส่พี่ล็อกกี้ครับ195โอ้ เอาเบิ่งความรอครับเบิ่งความรอ เบิ่งความรอ ล็อกกี้ โอ้ สปอร์ตไล่จัดเต็มพี่น้อง ฝุ่นบังฝุ่น โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เต็มรถดำน่าจะได้ประมาณ9 ตันหรือ10 ตันพี่น้อง นะครับประมาณนี้แหละ เขาก็อยากถืออยู่พี่น้องเขาก็ได้ นะครับเขาหน้าปังเขากิโลละ5 บาทเองเดี๋ยวนี้ ถือว่าถือนะครับ แต่ว่าขันเป็นพัน เขาพันนี่เพิ่นซื้อ12 บาทนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าขันบ่แม่นเขาพันเฮานี่มันสิถือกว่านะครับ5 บาท โอ้ตู้แอร์เพิ่น VIP เลยพี่น้องคุณยางรอ เบิ่งภายในป่ะพี่น้อง นี่ภายในเพิ่น ขอชมภายในนะครับ โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาโอ้ โอ้ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้งามพี่น้องงามงาม พี่เครื่องเสียงเพิ่น แต่ย้อนเพิ่นบ่เมื่อยตัวเสี่ยหลิว อ่ะ สนใจก็ติดต่อได้พี่น้องเพราะว่าจะเป็นตู้แอร์ อย่างรอ 108X นะครับสำหรับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ108แรงมาพี่น้อง ตู้แอร์เย็นเฉียบนะครับ VIP เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ เพิ่นเอามาติดตั้งเองนะครับสำหรับตู้แอร์นี่พี่น้อง ราคาประมาณ 7-8 หมื่นนี่แหละนะครับ กันจำบ่ผิดหรอกว่าผมก็ได้ <laughs> บ่เกินแสนพี่น้องบ่เกินแสน เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ ปากเกี่ยวอยู่ประมาณ2 เมตร 76 เซนนะครับปากเดิมเกี่ยวดันเดิม6 แฉก6 ดาว6 ดาว บ่รวมเท่าไรครับมื้อนี้ บ่รวมเท่าไรนะครับ กำลังพ่อเกี่ยวดีๆนี่แหละ ใบแท็กน่าจะประมาณ60 เซนนะครับสำหรับรุ่นนี้ ดูเลย7 ลูกนะครับแค่เลีย2 ตัว108พลังมา สี่สูบ direct injection เทอร์โบ ขนาดอุ้มเพิ่นก็น่าจะจัดได้อยู่ประมาณ ตัน 7ตัน 8ตัน 9พุนละพี่น้องรุ่นนี้ อัดจักหน่อยนะครับ เพิ่งลงนะครับแต่ว่าก็บ่ได้เต็มอุ้มหรอกพี่น้องเพราะว่าที่เฮาสิเอาขึ้นไปเทนี่มันสั้นนะครับต้อง เอาประมาณจัก ตัน 4ตัน 5นะครับประมาณนี้แหละจังมันจังสิขึ้นง่ายนะครับกันเอาเต็มอุ้มมันก็หนักโพดนะครับมันสิรถเฮามันสิเบินสั้นๆเบินขึ้นไปบ่ไหวนะครับ โอ้ยางรอพี่น้องเอ้ยตู้แอร์เพิ่นนี่ ซับสิริพงษ์ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิบอก ช่วงท้ายๆคลิปนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อเสี่ยหลิว นะครับสนใจสิใช้บริการเพิ่น บ่ว่าสิเป็นรถเกี่ยวนะครับ คันน้อยคันใหญ่พี่น้องหรือจะเอาบัก ไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ ก็มีพี่น้องหรือจะใช้รุ่น 108X เข้านี่ ก็ได้ หรือสนใจสิใช้บริการรถดำรถแมคโคร ก็จัดให้พี่น้องได้คือเก่าพี่น้อง ขุดสาลือหนองลือคลอง หรือจะเอาไปดินไปถมที สั่งจองหรือว่าติดต่อได้นะครับสำหรับเสี่ยหลิวมีครบ ให้พี่ให้น้อง ได้ใช้บริการนะครับ ทีมงานทางบ้านดอนแก้วนะครับ ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เมื่อนี้พามาเบิ้งรถเกี่ยวนะครับดีซีนะครับพี่น้องทาง YouTube นะครับ ผมสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เมื่อนี้พามาเบิ้งมาชมทางทุ่งเขาหลวงพี่น้องสำหรับรถเกี่ยวเขานาปรังเฮา เป็น DC 108X นะครับ รอๆนะครับ อากาศร้อนพี่น้องช่วงเที่ยง นะครับ อาศัยห่มไม้เอาพี่น้องอยากยิ่งไกลจักหน่อยบางเทียก็ได้ ยางน้ำรถก็ยางบ่ไหวพี่น้องมันลมแน่บางเทื่อก็ยางบ่ทัน ลมหัว ขำมาไปก็มีพี่น้อง เอา ไกลแน่จักหน่อยบ่ว่ากันครับ โอ้ พ่อยางลุยได้อยู่พี่น้องนี่ โอ้ บางมองก็ลมอยู่ครับ โอ้ไปบ่ได้แล้วเดี๋ยวลม เจ็บ โอ้ ลมพี่น้องลม โอ้เขางามครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งคนเดียวเบิดบ่ โอ้เอาย้อนกลับอีกเดี๋ยวนึงครับ แต่ว่าน้ำขอบก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวเพิ่นน่าจะกลับมาเก็บอีกนะครับน้ำขอบ บ่เบิดครับ นิดเดียว เอา เพิ่นสิเก็บบ่ หรือเพิ่นจะเอาไปเทก่อน น่าจะเอาไปเทก่อนมั้ง โอ้เพิ่นเอาไปเทก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ละนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ